สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราได้รวบรวมมา ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้เรื่อง ความวุ่นวายครั้งใหญ่นะคะ ที่แบบพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำมาหากินสุจริตหลายคนเลย ตื่นมาปุ๊บอ้าวบัญชีธนาคาร โดนระงับโดนอายัดแบบไม่รู้ตัวเลย คือเดือดร้อนกันทั่วหน้าจริง ๆ จนหลายคนบอกว่าเหมือนเป็นฝันร้ายของผู้บริสุทธิ์เลยนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องนี้กันค่ะว่า เอ๊ะต้นสายปลายเหตุจริง ๆ มันคืออะไร ทำไมมาตรการที่จริง ๆ ก็ตั้งใจดีนะ คือจะปราบปรามบัญชีม้าเนี่ย ถึงได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้มีความพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงบ้าง เราจะคุยกันแบบอิงข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งข่าว บทความความเห็นจากคนที่โดนผลกระทบโดยตรง แล้วก็แถลงการณ์จากหน่วยงานต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจสาเหตุผลกระทบ แล้วก็แนวทางแก้ไขล่าสุด แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยว่ามันมีความท้าทายอะไรอีกบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า เบื้องหลังปฏิบัติการกวาดล้างครั้งนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ คือจุดเริ่มต้นจริงๆ เนี่ย มันมาจากการที่หน่วยงานรัฐหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ทั้งธปท หรือแบงก์ชาติ แล้วก็สปส หรือ AOC 1441 ที่เรารู้จักกันนะครับ รวมทั้งธนาคารพาณิชย์ต่าง ๆ แล้วก็ตำรวจด้วย คือร่วมมือกันยกระดับมาตรการจัดการบัญชีม้าแบบว่าเข้มข้นขึ้นมาก จริงจังขึ้นเยอะเลย
อืม เข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ เป้าหมายหลักๆ ที่เขาตั้งไว้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือต้องการจะติดตามเส้นทางการเงินของผู้มิจฉาชีพให้เร็วที่สุด แล้วก็สามารถสกัดกั้น หรือว่ากักเงินที่มันโอนผ่านบัญชีม้าเอาไว้ให้ได้ เพื่อที่จะได้นำเงินพวกนั้นนะครับ กลับไปคืนให้ผู้เสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ คือเจตนาดีแหละ อยากจะช่วยคนที่โดนหลอก
ใช่ครับ เจตนาดีมาก แต่ทีนี้เนี่ยวิธีการที่เขานำมาใช้ก็คือการขยายขอบเขตการติดตามเส้นทางเงินให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆ บางคนก็เปรียบเทียบเหมือนกับการเหวี่ยงแหลงไปในแม่น้ำนะครับ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ
หวังจะจับปลาตัวร้ายให้ได้เยอะๆ แต่ว่าผลที่ตามมาก็คือ ไอ้แหที่เหวี่ยงไปน่ะมันไม่ได้ติดมาแค่ปลาเป้าหมาย แต่มันดันไปเกี่ยวเอาปลาอื่นๆ หรือถ้าเทียบกับเรื่องนี้ก็คือ บัญชีของผู้บริสุทธิ์ที่บังเอิญแบบว่าอยู่ในเส้นทางโอนเงินนั้นๆ เข้าไปด้วย
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันกลายเป็นชนวนของปัญหาความเดือดร้อนที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ แล้วผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดกับคนบริสุทธิ์กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างคะ หนักหนาแค่ไหน
โห คือหนักกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ หลายคนนี่โดนระงับ โดนอายัดบัญชีไปแบบงงๆเลย ไม่รู้เรื่อง ไม่มีแจ้งเตือนอะไรล่วงหน้า ก็เลยเกิดความสับสนตกใจแล้วก็เดือดร้อนเรื่องใช้เงินในชีวิตประจำวันกันเยอะมากครับ
ค่ะ แล้วปัญหาที่เขาเจอกันส่วนใหญ่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายรูปแบบเลยครับ เรื่องแรกที่คนตกใจมากคือ อยู่ๆเห็นยอดเงินในบัญชีตัวเองติดลบไปเฉยเลย
ฮะ จริงเหรอคะ ติดลบเลยเหรอ
ใช่ครับ ซึ่งตรงเนี้ยทางธพทเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าจริง ๆ เงินไม่ได้หายไปไหน แต่มันเป็นปัญหาเรื่องการแสดงผลของระบบเฉยๆ หลังจากมีการระงับเงินก้อนที่ต้องสงสัยไปทำให้ยอดคงเหลือที่โชว์อยู่ มันเหมือนติดลบไป ต้องย้ำว่าเงินไม่ได้หายนะครับ แค่ระบบแสดงผลผิดพลาด
อ๋อ โอเคค่ะ แต่ก็ตกใจอยู่ดีเนาะ
ตกใจมากครับ แต่ที่หนักกว่านั้นคือ การที่ไม่สามารถเข้าถึงเงินในบัญชีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินทุนหมุนเวียนธุรกิจทำให้ชีวิตประจำวันการค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยมันหยุดชะงักไปหมดเลยครับ
โห กระทบหนักเลยนะคะ มีเคสตัวอย่างที่น่าเห็นใจมากๆไหมคะ
มีครับ มีเยอะเลย อย่างแม่ค้าท่านหนึ่ง โดนอายัดบัญชีไปเกือบ 2 เดือน ต้องวิ่งวุ่นหาเอกสารมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง เอกสารที่ต้องรวบรวมมาทั้งหมดเนี่ยหนักเกือบ 20 กิโลกรัมเลยนะครับ
ฮะ 20 โล เอกสารอะไรจะเยอะขนาดนั้นคะ
ใช่ครับ หรืออีกเคส แม่ค้าทุเรียน โดนอายัดเงินไป160,000กว่าบาท นาน 7 วัน เหตุผลก็แค่เพราะว่ารับโอนเงินจากบัญชีที่ถูกมองว่าเป็นบัญชีม้าเท่านั้นเองครับ
แค่นั้นเองเหรอคะ โห
อ้าวที่น่ากังวลกว่านั้นอีกคือมีเคสของไรเดอร์คนหนึ่งนะครับ เขาถูกอายัดบัญชีมาตั้งแต่เดือนเมษานู่นเลย คือนานหลายเดือนก่อนจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ครั้งนี้อีกนะครับ
เอาก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ครับ สาเหตุก็แค่เพราะมีเงินโอนเข้าบัญชีเขาแค่ 140 บาท ที่ถูกระบุว่าเชื่อมโยงกับการฉ้อโกง เขาก็พยายามชี้แจงแสดงหลักฐานแล้วนะครับ แต่จนถึงตอนนี้บัญชีก็ยังปลดอายัดไม่ได้เลย กระทบการทำมาหากินเขาเต็มๆ
โห ฟังแล้วแย่เลยนะคะ แล้วกระบวนการไปปลดอายัดล่ะคะ มันยากไหม
ก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความล่าช้าครับ แล้วก็ซับซ้อนทำให้คนที่เดือดร้อนอยู่แล้ว ยิ่งเดือดร้อนซ้ำเข้าไปอีก แล้วก็ยังมีเสียงสะท้อนเรื่องปัญหาการประสานงานด้วยครับ หลายคนเล่าว่าพอโทรไปที่ศูนย์ AOC 1441 เนี่ย ก็เหมือนถูกโยนเรื่องไปมาระหว่างศูนย์กับธนาคาร ไม่มีใครให้คำตอบชัดๆ ได้ว่าต้องทำยังไงต่อ หรือต้องรออีกนานแค่ไหน
เอ้ากลายเป็นโยนกันไปมาเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันก็บั่นทอนความเชื่อมั่นในระบบธนาคารไปเยอะเลยครับ มีข่าวว่าคนจำนวนไม่น้อย เริ่มรู้สึกไม่มั่นคง จนต้องไปถอนเงินสดออกมาเก็บไว้กับตัว
จริงค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ บางร้านค้านี่ถึงกับติดป้ายงดรับสแกน หรือรับเฉพาะเงินสดไปเลย เพราะกลัวว่าถ้าลูกค้าโอนจากบัญชีมีปัญหาเข้ามา ตัวเองจะซวยไปด้วย โดนอายัดบัญชีไปด้วย
อ๋อ กลัวโดนลูกหลง
ใช่ครับ นี่คือสัญญาณของวิกฤตความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วน่ากังวลมากๆเลยค่ะ กับผลกระทบที่เกิดกับคนบริสุทธิ์ แล้วในมุมของมิจฉาชีพล่ะคะ พวกนี้เขาก็คงไม่หยุดนิ่งเนอะ มีปรับเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงไปเรื่อยๆ เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วทางภาครัฐมีมาตรการอะไรมารับมือกับกลโกงใหม่ๆ บ้างคะ
ครับ พวกมิจฉาชีพนี่ปรับตัวเร็วมากครับ ส่วนทางภาครัฐเนี่ยก่อนจะไปถึงมาตรการล่าสุดที่เพิ่งออกมา ก็ต้องย้อนไปดูความพยายามก่อนหน้านี้กันนิดนึง คือที่ผ่านมาทั้งธปท.แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ ก็พยายามแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์มาตลอดนะครับ โดยเฉพาะไอ้ปัญหาแอปดูดเงินที่เคยระบาดหนัก
อ๋อ ใช่ใช่จำได้ค่ะ
ๆ ก็มีการออกมาตรการมาหลายอย่าง เช่น ให้แบงก์งดส่ง SMS ที่มีลิงก์แนบมา หรือกำหนดให้ต้องสแกนหน้าเวลายืนยันตัวตนตอนโอนเงินยอดสูงๆ อย่างเช่น โอนเกิน 50,000 หรือยอดรวมต่อวันเกิน 200,000 รวมถึงจำกัดให้ลูกค้าคนหนึ่งมีโมบายแบงกิ้งได้แค่บัญชีเดียว แล้วก็ใช้ได้บนมือถือเครื่องเดียวเท่านั้น
อืม มาตรการพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ ต้องยอมรับว่ามันช่วยลดปัญหาแอปดูดเงินไปได้เยอะทีเดียว แต่พอสถานการณ์เรื่องบัญชีม้ามันแรงขึ้น ในช่วงต้นปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ย ทางธปท.ก็ประกาศยกระดับมาตรการจัดการบัญชีม้าให้เข้มขึ้นไปอีก เขาเรียกว่ามาตรการกขคครับ
กขคเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
กก็คือกวาดล้างบัญชีม้าให้ได้ผลมากขึ้น โดยปรับเกณฑ์การดูบัญชีต้องสงสัยให้เข้มขึ้น คือไม่ได้ดูแค่ว่ามีคนแจ้งความหรือยัง แต่ดูปัจจัยอื่นประกอบด้วย เช่น พฤติกรรมโอนเงินเข้าออกที่มันแปลกๆ มูลค่าธุรกรรม เพื่อให้ตามทันกลโกงที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็จัดการบัญชีต้องสงสัยได้ แม้จะยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความก็ตาม
อ๋อ คือดูพฤติกรรมเป็นหลัก
ใช่ครับ แล้วก็ขอ คือ action ที่เข้มข้นขึ้น คือกำหนดให้แบงก์ต้องระงับธุรกรรมของบัญชีที่เข้าข่ายเป็นบัญชีม้าทันที แล้วก็ต้องปฏิเสธการเปิดบัญชีใหม่ของคนที่มีความเสี่ยงสูงด้วย แล้วก็พยายามกันเงินไม่ให้โอนเข้าบัญชีม้าที่ระบุตัวได้ชัดเจน ที่สำคัญคือต้องมีระบบแจ้งเตือนคนโอนด้วย ถ้าพบว่าปลายทางที่จะโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีต้องสงสัย
อ๋อ ดีเลยค่ะ จะได้รู้ตัวก่อนโอน
ครับ และสุดท้ายคอคือครอบคลุม คือขยายการจัดการให้กว้างขึ้น โดยให้แบงก์ต่างๆ แลกเปลี่ยนข้อมูลรายชื่อคนต้องสงสัยระหว่างกัน เพื่อให้ป้องกันภัยได้เร็วขึ้น แล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นครับ
อ๋อ แลกข้อมูลกันระหว่างแบงก์เลย
ใช่ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ พอมาถึงช่วงมีนา 68 ก็เจอแนวโน้มใหม่อีก คือมิจฉาชีพเริ่มหันไปใช้บัญชีม้านิติบุคคลมากขึ้น
อืม บัญชีบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับ คือใช้บัญชีแบงก์ในชื่อบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด อาจจะใช้วิธีจ้างคนไปจดทะเบียนบริษัทปลอมๆ หรือไปซื้อซากบริษัทเก่าที่เลิกกิจการไปแล้ว มาสวมรอย เพื่อให้มันดูน่าเชื่อถือเวลาไปหลอกเหยื่อให้โอนเงินก้อนใหญ่
อ๋อ หลอกว่าเป็นบริษัทจริงจัง
ๆ ครับ ทางการก็เลยต้องออกมาตรการเพิ่ม สั่งให้แบงก์เข้มงวดกับการเปิดและจัดการบัญชีประเภทนี้มากขึ้น โดยต้องเช็ครายชื่อกรรมการหรือหุ้นส่วนกับฐานข้อมูลของปปชด้วย ถ้าเจอว่าเสี่ยงสูง ก็ระงับการใช้บัญชีผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ไปเลย แล้วก็ไม่ให้เปิดบัญชีใหม่ด้วย
โห ปรับตัวกันตลอดเลยนะคะ ทั้งฝั่งมิจฉาชีพทั้งฝั่งทางการ
ใช่ครับ แต่ภัยล่าสุดที่กลายเป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ ตอนนี้ คือบัญชีม้าคริปโตครับ
คริปโตอีกแล้วเหรอคะ
ครับ เพราะพอการกวาดล้างบัญชีแบงก์มันเข้มขึ้น มิจฉาชีพก็ปรับเส้นทางเงินอีก หันไปใช้วิธีโอนเงินแค่ทอดเดียว หรือไม่กี่ทอดออกจากบัญชีแบงก์ต้นทาง ไปเข้าบัญชีพวก Exchange คริปโตเลย
อ้าว แล้วแบบนี้ตามยากเลยสิคะ
ยากกว่าเดิมเยอะมากครับ การตามเงินในโลกคริปโตมันซับซ้อนกว่าระบบแบงก์แบบเดิมมาก ทำให้ตอนนี้บัญชีม้าคริปโตกลายเป็นเครื่องมือหลัก แล้วก็เป็นช่องทางสำคัญในการฟอกเงินไปแล้ว มีสถิติจากธบทนะครับ พบว่าไตรมาส 4 ปี 67 เนี่ย มูลค่าความเสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์กว่า 75%โอนผ่านบัญชีม้าคริปโต
75%เลยเหรอคะ เยอะมาก
เยอะมากครับ แล้วตัวเลขเนี้ยพุ่งไปถึง 90%ในไตรมาสแรกของปี 68 นี้แล้วครับ
โอ้โห กลายเป็นช่องทางหลักไปแล้วจริงๆ
ใช่ครับ น่าเป็นห่วงมาก
ค่ะ แล้วเรื่องบทลงโทษทางกฎหมายล่ะคะ ยังไงก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่เรื่อยๆ เนาะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก ตามพรกปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย คนที่ไปเปิดบัญชี หรือยอมให้คนอื่นเอาบัญชี บัตร หรือ e-wallet ของตัวเอง ไปใช้ในทางผิดกฎหมาย หรือที่เราเรียกว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> ครับ ส่วนพวกที่เป็นธุระจัดหา โฆษณา หรือชวนให้มีการซื้อขายบัญชีพวกเนี้ยโทษจะหนักขึ้นไปอีก คือจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 5 ปี หรือปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยครับ
โห โทษหนักมาก ใครคิดจะทำนี่ต้องคิดดีๆเลยนะคะ
ครับ ไม่คุ้มเลยครับ
ค่ะ แล้วเมื่อผลกระทบมันลามไปขนาดนี้ คนเดือดร้อนเยอะมาก ทั้งหน่วยงานต่างๆ เขามีการตอบสนอง หรือมีแนวทางแก้ไขล่าสุดยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 68 ที่ผ่านมานี่เอง ทางธบท สปอส AOC สมาคมธนาคารไทย แล้วก็หน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีการประชุมด่วนกันเลยครับ เพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างเร่งด่วน
อ๋อ เพิ่งประชุมกันไปเร็วๆนี้เอง
ใช่ครับ ในที่ประชุมเนี่ยทุกฝ่ายก็รับทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้สุจริต แล้วก็เห็นตรงกันว่าจะต้องปรับปรุงแนวทางการระงับ หรืออายัดบัญชี รวมถึงกระบวนการปลดอายัดบัญชีให้มันเร็วขึ้น รอบคอบขึ้นแล้วก็เป็นธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่ได้รับผลกระทบโดยสุจริต ซึ่งแนวทางปฏิบัติใหม่ที่ปรับปรุงเนี่ยตกลงกันว่าจะให้มีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
อ๋อ มีผลทันทีเลย ดีจังค่ะ แล้วสำหรับคนที่โดนผลกระทบไปแล้ว หรืออาจจะโดนในอนาคต ต้องทำยังไงคะ ช่องทางช่วยเหลือคือที่ไหน
ครับสำหรับประชาชนผู้สุจริตที่โดนผลกระทบไปแล้ว หรืออาจจะโดนในอนาคตเนี่ยถ้าพบว่าบัญชีตัวเองถูกระงับแบบไม่ถูกต้อง ช่องทางหลักในการแจ้งเรื่องขอความช่วยเหลือคือ ติดต่อศูนย์ AOC ที่เบอร์ 1441 แล้วกด 2 นะครับ
1441กด2นะคะ
เพื่อยื่นเรื่องขอยกเลิกการระงับบัญชี แต่ถ้าสมมติว่าแจ้งเรื่องไปที่ AOC หรือธนาคารแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในเวลาอันควร ก็สามารถร้องเรียนเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธปท หรือสของที่เบอร์ 1213 ได้อีกช่องทางหนึ่งครับ
ค่ะ 1213สของเงือกของแบงก์ชาติ
ครับ ส่วนกลไกการปลดล็อกบัญชีที่ตกลงกันใหม่เนี่ย จะให้สปอส AOC เป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานกับทุกฝ่าย ทั้งธปท แบงก์พาณิชย์ แล้วก็ตำรวจ เพื่อเร่งตรวจสอบยืนยันความบริสุทธิ์ของเจ้าของบัญชี เช่น ดูเส้นทางเงิน ดูธุรกรรม เช็ครายชื่อกับฐานข้อมูลปปงหรือตำรวจ พอสามารถยืนยันได้ว่าเป็นผู้สุจริตจริง ก็จะแจ้งให้ธนาคารปลดล็อกบัญชีโดยเร็วที่สุดครับ
แล้วเรื่องความเร็วในการดำเนินการล่ะคะ เขาตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะเร็วขึ้นแค่ไหน
อันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญเลยครับ ทางธปทเขากำชับไปที่แบงก์ทุกแห่งแล้วว่า ถ้าตรวจสอบยืนยันได้ว่าบัญชีที่ถูกระงับ เป็นของผู้ใช้บริการปกติที่เป็นผู้สุจริต จะต้องดำเนินการปลดอายัดให้เสร็จภายใน 2-3 วันทำการครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุด
2-3 วันทำการก็ถือว่าเร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเคสที่เล่ามาก่อนหน้านี้
ใช่ครับ เร็วขึ้นมาก มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ คือทางศูนย์ AOC 1441 เนี่ย เขาจะไม่มีนโยบายโทรกลับไปหาประชาชนโดยตรง
อ๋อค่ะสำคัญเลย
ใช่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสนี้ แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรไปหลอกซ้ำเติมอีก ดังนั้นพอตรวจสอบปลดล็อกเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นหน้าที่ของธนาคารเจ้าของบัญชี ที่จะเป็นคนแจ้งผลให้เจ้าของบัญชีทราบโดยตรงเท่านั้นครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนค่ะ แล้วมีอีกประเด็นที่คนสงสัยกันเยอะ คือคำว่าระงับธุรกรรมชั่วคราวกับอายัดบัญชี จริง ๆ มันต่างกันยังไงคะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน จะได้ลดความสับสน คือคำว่าการระงับธุรกรรมชั่วคราวตามอำนาจในพรกปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่แบงก์สามารถทำได้เนี่ย จริง ๆ แล้วควรจะเป็นการระงับเฉพาะยอดเงินที่โอนมาจากบัญชีต้นทางที่ต้องสงสัยเท่านั้นนะครับ
อ๋อ เฉพาะยอดเงินไม่ใช่ทั้งบัญชี
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นการระงับการใช้งานทั้งบัญชี เจ้าของบัญชียังคงจะทำธุรกรรมอื่น ๆ ได้ด้วยเงินส่วนอื่นในบัญชีได้ตามปกติ ส่วนการอายัดบัญชีทั้งหมด อันนั้นเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานสอบสวนตามปวีอาญา ซึ่งจะต้องมีหมายหรือคำสั่งตามกฎหมายที่ชัดเจน
อ๋อ ต่างกันที่อำนาจกับขอบเขตการระงับ
ถูกต้องครับ การที่หลายคนเจอปัญหาว่าใช้บัญชีไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะเกิดจากการตีความหรือการปฏิบัติที่คลาดเคลื่อนช่วงแรก ซึ่งตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงแก้ไขกันอยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีมาตรการอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีมาตรการเสริมที่ธบทประกาศออกมาก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 68 นะครับ คือการทบทวนมาตรการจำกัดวงเงินโอนต่อวันผ่านโมบายแบงกิ้งโดยกำหนดให้ลูกค้ารายใหม่ที่เพิ่งเปิดใช้บริการเนี่ยจะมีวงเงินโอนเริ่มต้นต่อวันไม่เกิน 50,000 บาทเป็นค่าตั้งต้น
อ๋อ สำหรับลูกค้าใหม่
ใช่ครับ แล้วก็มีแผนจะขยายให้ครอบคลุมลูกค้าปัจจุบันทั้งหมดภายในสิ้นปี 68 นี้ โดยจะมีการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามระดับความเสี่ยง และก็ประวัติการใช้งานเป็นกลุ่ม SML
SML มีวงเงินเท่าไหร่บ้างคะ
S ก็คือวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทต่อวัน M ไม่เกิน 200,000 บาทต่อวัน แล้วก็ L คือเกิน 200,000 บาทต่อวัน เพื่อให้วงเงินมันเหมาะกับความต้องการและพฤติกรรมของแต่ละคนมากขึ้น แล้วก็ช่วยจำกัดความเสียหายด้วย ถ้าเกิดตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพโดยไม่รู้ตัวครับ
อืม ก็น่าจะเป็นอีกทางที่ช่วยลดความเสียหายได้นะคะ ฟังดูเหมือนว่าทางการก็พยายามเต็มที่นะคะ ในการปรับตัวแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการดำเนินการที่ผ่านมาโดยเฉพาะการระงับบัญชีแบบวงกว้างอย่างที่ว่าเนี่ยก็ก่อให้เกิดเสียงวิจารณ์เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะจากมุมมองทางกฎหมาย แล้วก็ทำให้เกิดคำถามถึงความพร้อมของระบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีทนายความหลายท่านออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้เยอะเลย อย่างทนายเดชากิติพิยานันท์ก็วิจารณ์ว่าการใช้วิธีอายัดบัญชีแบบที่เรียกว่าเหวี่ยงแห จนกระทั่งคนบริสุทธิ์เยอะๆเนี่ย มันเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
อืม
ส่วนทนายเจมส์ LK หรือนิติธรแก้วโตก็ตั้งคำถามคล้ายๆกันว่าทำไมไม่อายัดเฉพาะยอดเงินที่สงสัย แต่ดันไประงับการใช้งานทั้งบัญชีทำให้คนทำมาหากินสุจริตต้องเดือดร้อน เสียโอกาสทางธุรกิจไป แล้วใครจะรับผิดชอบความเสียหายตรงนี้
นั่นสิคะ ใครจะรับผิดชอบ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมากคือความเห็นของทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ ท่านชี้ไปที่ประเด็นกฎหมายโดยตรงเลยว่า ถ้าธนาคารอายัดหรือระงับบัญชีลูกค้าโดยที่ไม่มีคำสั่งตามกฎหมายที่ให้อำนาจชัดเจน เช่นไม่มีคำสั่งศาลหรือคำสั่งปปงเนี่ย การกระทำแบบนั้นอาจจะเข้าข่ายเป็นการทำละเมิดต่อลูกค้าตามปพพมาตรา 420
อ๋อ เป็นการละเมิดเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ แล้วธนาคารในฐานะนายจ้างก็อาจจะต้องร่วมรับผิดชอบกับการกระทำของพนักงาน ตามมาตรา 425 ด้วย นอกจากนั้นยังอาจจะผิดกฎหมายอื่น ๆ อีกเช่น พรบธุรกิจสถาบันการเงิน หรือพรบคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งก็เปิดช่องให้คนที่เสียหายเนี่ยใช้สิทธิทางศาลเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจากเงินที่ถูกระงับไป ค่าเสียโอกาสทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งค่าเสียหายต่อชื่อเสียงด้วยครับ
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้ามองในมุมกฎหมาย
ใช่ครับ แล้วนอกเหนือจากข้อกังวลทางกฎหมายแล้วเนี่ย มันก็มีคำถามเชิงระบบที่น่าคิดตามเหมือนกัน อย่างในกระทู้พันทิปที่คุยกันเยอะๆเนี่ย มีคนตั้งประเด็นว่าจริง ๆ แล้ว แบงก์มีเครื่องมือหรือวิธีที่มีประสิทธิภาพพอหรือเปล่า ในการแยกแยะระหว่างบัญชีม้าจริง ๆ กับบัญชีธุรกิจสุจริต
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้น่าคิดมากค่ะ
คือบัญชีธุรกิจสุจริตเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วมันต้องมีการรับโอนเงินเยอะๆถี่ๆอยู่แล้ว เช่นบัญชีร้านค้าออนไลน์ใหญ่ ๆ ที่รับออเดอร์ รับโอนวันละหลายร้อยครั้ง หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด ที่เดี๋ยวนี้คนนิยมสแกน QR จ่ายเงิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้สแกนจ่ายกันหมดเลย
ครับทำให้มีรายการโอนเข้าเล็กๆ น้อยๆ แต่ถี่มาก แล้วถ้าบัญชีพวกนี้ถูกระบบมองว่าผิดปกติ แล้วระงับไปเนี่ย เจ้าของธุรกิจจะหาหลักฐานอะไรมายืนยันความบริสุทธิ์ได้ โดยเฉพาะร้านเล็กๆ ที่ลูกค้าโอนแล้วก็ไป ไม่ได้มีใบเสร็จ ไม่ได้จดบันทึกอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
อืม จริงด้วยค่ะ มันพิสูจน์ยากเหมือนกันนะ
ครับ มันเป็นความท้าทายของระบบจริง ๆ ครับ
แล้วผลกระทบเรื่องนี้มันลามไปถึงตลาดหุ้นด้วยไหมคะ เห็นมีคนพูดถึงอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็มีบทวิเคราะห์จากบลบางแห่งมองว่าเหตุการณ์นี้สร้าง sentiment หรือบรรยากาศเชิงลบระยะสั้นให้กับหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่บ้าง เพราะมันทำให้เกิดความกังวลเรื่องความเชื่อมั่นของประชาชน แต่ว่าในแง่ปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยผลกระทบต่อตัวแบงก์น่าจะจำกัดนะครับ เพราะปัญหานี้มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด หรือความเปราะบางของระบบแบงก์เอง แล้วแบงก์พาณิชย์ไทยส่วนใหญ่ ก็ยังคงมีฐานะการเงิน มีสภาพคล่องที่แข็งแกร่ง รับมือกับสถานการณ์ผันผวนต่างๆ ได้ดีอยู่ครับ
อ๋อ เป็นแค่ sentiment ระยะสั้นไม่ได้กระทบพื้นฐาน
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องข้อกฎหมายความรับผิดชอบที่ทางทนายความยกขึ้นมานี่สำคัญมากนะครับ แล้วก็สะท้อนความซับซ้อนของการจัดการเรื่องนี้จริง ๆ มันคือการพยายามเดินบนเส้นแบ่งที่บางมากๆ ระหว่างการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปราบอาชญากรรมให้มีประสิทธิภาพ กับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งการดำเนินการช่วงแรกที่อาจจะกระทบวงกว้างไปบ้าง ก็เป็นบทเรียนให้ต้องปรับปรุงกระบวนการให้รัดกุม ให้สมดุลมากขึ้น อย่างที่เห็นในการประชุมแก้ไขปัญหานั่นแหละครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนรู้ปรับปรุงกันไปนะคะ
ครับ ถ้าให้สรุปแก่นของสถานการณ์ทั้งหมดตอนนี้เลยนะครับ มันคือการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างภารกิจที่จำเป็นมาก ๆ ในการปราบอาชญากรรมทางการเงินที่นับวันยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ กับการต้องปกป้องสิทธิ และก็ลดผลกระทบต่อประชาชนผู้สุจริตให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทุกภาคส่วนกำลังเรียนรู้กำลังปรับตัว เพื่อรับมือกับความท้าทายที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แต่ความท้าทายมันยังไม่จบง่ายๆครับ เพราะอย่างที่เราเห็นข้อมูลกันคือ มิจฉาชีพเองก็ไม่เคยหยุดนิ่ง
ใช่ค่ะ พวกนี้ปรับตัวเร็วมาก
ครับ เขาปรับกลยุทธ์ย้ายไปใช้ช่องทางใหม่ๆ ที่มันซับซ้อน ติดตามยากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการหันไปพึ่งโลกของคริปโตเคอเรนซีซึ่งอันนี้จะเป็นสมรภูมิสำคัญต่อไปแน่นอนครับ
อื ม น่าคิดเลยค่ะ
ดังนั้นถ้าจะสรุปบทเรียนสำคัญจากสถานการณ์นี้นะครับ ก็คือ 1. ความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนากลไกที่มันสมดุลระหว่างการปราบปรามกับคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ 2. ความสำคัญของการสื่อสารที่ชัดเจน ทันท่วงทีจากภาครัฐ เพื่อลดความตกใจ สร้างความเข้าใจและ 3. การตระหนักว่าภัยการเงินออนไลน์มันพัฒนาตลอดเวลา ทุกฝ่ายเลยต้องปรับตัวหาทางรับมือกับรูปแบบใหม่ๆ ตลอด โดยเฉพาะภัยที่ย้ายไปแพลตฟอร์มที่ซับซ้อนขึ้นอย่างคริปโตครับ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนและชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะประเด็นสุดท้ายเลย ในเมื่อเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพกำลังเบนเข็ม มุ่งหน้าสู่โลกคริปโตอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ แบบว่าการติดตามตรวจสอบ หรือแม้แต่การอายัดเนี่ย มันทำได้ยากกว่าระบบธนาคารแบบเดิมเยอะมากๆ ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะว่า การเปลี่ยนแปลงนี้จะสร้างความท้าทายใหม่ๆ ที่ใหญ่หลวงกว่าเดิมยังไงบ้าง ทั้งต่อประสิทธิภาพการทำงานของภาครัฐ ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยุคดิจิทัลที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็ต่อประชาชนทั่วไปเองที่อาจจะต้องเจอความยุ่งยากหรือความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆ ในการทำธุรกรรม หรือแม้กระทั่งในการพิสูจน์ความสุจริตของตัวเอง ในโลกการเงินที่กำลังเปลี่ยนไปเร็วมากขนาดนี้ คงเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาแล้วก็หาคำตอบร่วมกันต่อไปในอนาคตค่ะ